นิทานปรัชญาจีน บัวที่ไร้ดิน บทที่ 1 บัวในสมรกต ณ อารามเก่าแก่บนขุนเขาสูง ตระหง่านนามว่า วัดอรุณรังสี มีสระน้ำอันงดงามที่ชาวบ้านเรียกขานกันว่า สมรกตด้วยว่า ผิวน้ำใสกระจ่างดุจอัญมณีสีเขียวเข้ม ภายในสมรกตนั้นอบอวลไปด้วย หมู่มวลดอกบัวหลากสีสันที่ผลิตออกบานสะพรั่งตามฤดูกาล วันหนึ่ง ขณะที่เณรน้อยนามว่า ซื่อหยวน เฝ้ามองดอกบัวในสระอย่างพินิจพิเคราะห์ เขาก็เกิดความสงสัยใคร่รู้ จึงเอ่ยถามพระอาจารย์ผู้เป็นที่เคารพนับถือว่า ท่านอาจารย์ดอกบัวในสระแห่งนี้เป็นดอกบัวที่งดงามที่สุดในโลกแล้วหรือไม่ พระอาจารย์หลวงจีนชราภาพค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ ก่อนจะเอ่ยถามกลับด้วยน้ำเสียงอันเมตตาว่า ซื่อหยวนเจ้า คิดว่าสิ่งใดคือ ปัจจัยที่บ่งบอกถึงความงามของดอกบัว ซื่อหยวนตอบอย่างมั่นใจว่า ความงามของดอกบัวอยู่ที่สีสันอันบริสุทธิ์ของกลีบดอก และความใสสะอาดของน้ำในสระขอรับ พระอาจารย์พยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นในวันพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางไปชมบัวอีกชนิดหนึ่งด้วยกัน บทที่ 2 บัวที่ไร้ดิน รุ่งเช้าพระอาจารย์นำซื่อหยวนออกจากวัด เดินลัดเลาะผ่านป่าเขาอันร่มรื่น และธารน้ำใสเย็นยะเยือก จนกระทั่งมาถึงลานหินกว้างแห่งหนึ่ง ณ ที่แห่งนั้นมีแอ่งน้ำเล็กๆ ที่เกิดจากการกัดเซาะของสายฝนขังอยู่ตามรอยแยกของหิน แต่สิ่งที่ทำให้ซื่อหยวนต้องประหลาดใจก็คือ ในแอ่งน้ำเล็กๆนั้น มีดอกบัวต้นหนึ่งกำลังเบ่งบานอย่างงดงาม โดยที่รอบๆบริเวณนั้นไม่มีแม้แต่ร่องรอยของดินโคลนเลยแม้แต่น้อย ซื่อหยวนอุทานด้วยความสงสัยว่า ท่านอาจารย์บัวต้นนี้งอกขึ้นมาได้อย่างไร ในเมื่อไม่มีดินโคลนให้รากยึดเกาะ พระอาจารย์ยิ้มอย่างอ่อนโยน นี่คือบัวที่ไร้ดิน เป็นไปได้อย่างไร ซื่อหยวนถามด้วยความฉงน เมื่อหลายปีก่อนเมล็ดบัวต้นนี้อาจจะถูกลมพัดพามาตกที่แอ่งน้ำแห่งนี้ มันไม่มีดินโคลนให้หยั่งราก แต่มันก็เลือกที่จะเติบโตขึ้นในแบบของมันเอง แม้จะไม่มีโคลนตมบัวต้นนี้ก็ยังคงเบ่งบานได้ ซื่อหยวนจ้องมองดอกบัวต้นนั้นอย่างลึกซึ้ง มันดูบอบบาง แต่กลับยืนหยัดอยู่เหนือผิวน้ำได้อย่างมั่นคง ราวกับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ธรรมชาติสรรสร้างขึ้น บทที่ 3 บัวกับชีวิตมนุษย์ ระหว่างทางกลับวัดซื่อหยวนยังคงครุ่นคิดถึงเรื่องราวของดอกบัวที่ไร้ดิน เขาจึงเอ่ยถามพระอาจารย์อีกครั้งว่า ท่านอาจารย์บัวต้นนั้นงดงามกว่าบัวในสมรกตหรือไม่ พระอาจารย์นิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบว่า ความงามเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราว แต่นี่คือเรื่องราวของการดำรงอยู่ ข้าพเจ้าไม่เข้าใจซื่อหยวนกล่าวด้วยความสงสัย เจ้าจำได้หรือไม่ว่า ดอกบัวในสมรกตเติบโตขึ้นมาได้อย่างไร พระอาจารย์ถาม ดอกบัวในสระเติบโตจากโคลนใต้สระและได้รับน้ำที่ใสสะอาดหล่อเลี้ยง ซื่อหยวนตอบ พระอาจารย์พยักหน้า ถูกต้องดอกบัวในสระเติบโตจากโคลนตม มีน้ำบริสุทธิ์คอยหล่อเลี้ยงมันได้รับทุกสิ่งที่จำเป็นต่อการเติบโต จึงสามารถเบ่งบานได้อย่างง่ายดาย ซื่อหยวนครุ่นคิดตาม แล้วบัวที่ไร้ดินเล่า บัวที่ไร้ดิน ไม่มีดินให้ยึดเกาะ ไม่มีโคลนตมให้ปกป้อง ไม่มีแม้แต่แหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ แต่มันก็ยังคงเลือกที่จะเติบโต มันใช้เพียงหยดน้ำฝน และไอน้ำคอยหล่อเลี้ยงตนเอง มันไม่ได้พึ่งพาสิ่งใด แต่กลับแข็งแกร่งเกินกว่าที่เจ้าจะจินตนาการได้ ซื่อหยวนเริ่มเข้าใจความหมายที่พระอาจารย์ต้องการสื่อ เช่นเดียวกับมนุษย์ ใช่หรือไม่ ขอรับ พระอาจารย์ยิ้มอย่างเมตตา ใช่แล้ว ซื่อหยวนผู้คนมากมาย เกิดมาในสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวย เปรียบดั่งดอกบัวในสมรกต พวกเขาได้รับโอกาส และการสนับสนุนจากผู้คนรอบข้าง จึงสามารถเติบโตและเบ่งบานได้อย่างง่ายดาย แต่ก็ยังมีผู้คนอีกมากมาย ที่เกิดมาในสภาพแวดล้อมที่ขาดแคลน เปรียบเสมือนดอกบัวที่ไร้ดิน หากพวกเขาเลือกที่จะสิ้นหวัง พวกเขาก็อาจจะเหี่ยวเฉาไปตามกาลเวลา แต่หากพวกเขาเลือกที่จะยืนหยัดด้วยความเข้มแข็ง แม้จะไม่มีสิ่งใดค้ำจุน พวกเขาก็ยังสามารถเบ่งบานได้อย่างงดงาม บทที่ 4 คำถามสุดท้าย เมื่อเดินทางกลับถึงวัดซื่อหยวนตัดสินใจ ถามพระอาจารย์เป็นครั้งสุดท้าย ท่านอาจารย์บัวชนิดใดคือบัวที่ประเสริฐที่สุด พระอาจารย์หัวเราะเบาๆ ซื่อหยวนไม่มีบัวต้นใดประเสริฐไปกว่ากัน บัวที่งอกในสระก็เป็นบัว บัวที่เติบโตบนหิน ก็เป็นบัวดอกบัวทุกดอกมีความงดงามและความหมายในแบบของมันเอง ซื่อหยวนพยักหน้าด้วยความเข้าใจ เขาตระหนักว่าสิ่งสำคัญไม่ใช่การเปรียบเทียบว่าใครดีกว่าใคร หากแต่เป็นการยอมรับในความแตกต่าง และรู้จักที่จะเบ่งบานในที่ที่ตนเองอยู่ เจ้าเข้าใจแล้วใช่ หรือไม่ซื่อหยวน พระอาจารย์ถามด้วยความเป็นห่วง เณรน้อยยิ้มกว้าง ข้าเข้าใจแล้วขอรับ และนับจากวันนั้นเป็นต้นมาซื่อหยวนก็ไม่เคยเอ่ยบ่นถึงอุปสรรค และความยากลำบากที่เขาต้องเผชิญอีกเลย เขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและสงบ โดยตระหนักว่าดอกบัวที่งดงามในแบบของเขาเอง ข้อคิดจากนิทาน นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า คนเราเกิดมาในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน บางคนอาจจะเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยและมีพร้อมทุกอย่าง ในขณะที่บางคนอาจจะเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนและขาดแคลน แต่สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่จุดเริ่มต้น หากแต่อยู่ที่ทางเลือกของเราว่าจะเติบโตไปในทิศทางใด เราไม่สามารถตัดสินว่าใครดีกว่าใคร เช่นเดียวกับดอกบัว แต่ละดอกที่มีความงามและความหมายในแบบของมันเอง คนแต่ละคนก็มีศักยภาพและความสามารถที่แตกต่างกัน ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดคือผู้ที่สามารถเบ่งบานได้ แม้ในที่ที่ไร้ ซึ่งสิ่งค้ำจุน การที่เราสามารถเอาชนะอุปสรรคและความยากลำบาก และเติบโตขึ้นได้อย่างงดงาม นั่นคือความงดงามที่แท้จริง หวังว่านิทานเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ถ้าถูกใจยังไง รบกวนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สัก3ไลค์ก็ชื่นใจแล้วค่ะ ถ้ากดติดตามด้วยจะปลื้มใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ นิทานปรัชญาจีน น้ำกับศิลา บทที่1 เสี่ยวหานกับความโกรธ เสี่ยวหานเป็นชายหนุ่มที่มีจิตใจมุ่งมั่น แต่เขากลับมีข้อบกพร่องใหญ่คือ ความโกรธง่าย เขามักหงุดหงิดเมื่อสิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามที่ต้องการ และบางครั้งเขาเผลอพูดหรือทำรุนแรงโดยไม่คิดให้รอบคอบ วันหนึ่ง หลังจากทะเลาะกับเพื่อนบ้านอย่างรุนแรง เสี่ยวหานรู้สึกผิดและทุกข์ใจ เขาจึงเดินทางไปพบอาจารย์ไปเหอปราชญ์เฒ่า ผู้เป็นที่เคารพของผู้คนในหมู่บ้าน อาจารย์ข้าอยากรู้ว่าข้าจะควบคุมความโกรธของตนเองได้อย่างไร เสี่ยวหานถาม อาจารย์ไปเหอยิ้มและกล่าวว่า พรุ่งนี้เช้าเจ้ามาหาข้า แล้วข้าจะให้คำตอบ บทที่2 บทเรียนริมลำธาร รุ่งเช้าอาจารย์ไปเหอพาเสี่ยวหานไปที่ลำธารเล็กๆที่ไหลผ่านภูเขา พวกเขาหยุดยืนอยู่ริมลำธารที่มีก้อนศิลาใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่กลางน้ำ มองดูสิ เจ้าเห็นอะไร อาจารย์ถาม ข้าเห็นน้ำไหลผ่านก้อนศิลาก้อนนี้ อาจารย์ไปเหอพยักหน้า เจ้าคิดว่าอะไรแข็งแกร่งกว่ากัน ระหว่างน้ำกับศิลา เสี่ยวหานตอบทันที แน่นอนว่าศิลาแข็งแกร่งกว่าน้ำ น้ำเพียงไหลผ่านไปเท่านั้น อาจารย์ไปเหอยิ้ม เช่นนั้น เจ้าลองมองดูให้ดีอีกครั้ง เสี่ยวหานจ้องมองลำธารอีกครั้ง เขาสังเกตเห็นว่า แม้ศิลาแข็งแกร่ง แต่ก้อนหินกลับมีรอยเว้าแหว่งจากการถูกน้ำไหลผ่านมานับร้อยปี น้ำอ่อนโยนและอ่อนนุ่ม แต่มันสามารถกัดเซาะศิลาให้เปลี่ยนรูปได้ อาจารย์ไปเหอกล่าว เจ้าคิดว่าน้ำทำเช่นนั้นได้อย่างไร บทที่ 3 สติและการปล่อยวาง เสี่ยวหานครุ่นคิด แล้วตอบว่า เพราะน้ำไม่ต่อสู้กับศิลา มันเพียงแค่ไหลไปตามทางของมัน และเมื่อเวลาผ่านไป น้ำก็สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่แข็งแกร่งกว่าได้ อาจารย์ไปเหอยิ้ม ถูกต้องแล้วความโกรธของเจ้า ก็เหมือนศิลามันแข็งกระด้างและหนักหน่วง แต่หากเจ้าปล่อยให้จิตใจของเจ้าเป็นเหมือนน้ำ ไม่ดึงดัน ไม่ยึดมั่นถือมั่น สุดท้ายเจ้าจะสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งรอบตัวได้ โดยไม่ต้องใช้ความรุนแรง แต่ข้าจะควบคุมความโกรธของตนเองได้อย่างไร เสี่ยวหาน่าถาม เมื่อใดที่เจ้ารู้สึกโกรธ จงอย่าตอบสนองในทันที ให้เจ้าหายใจลึกๆแล้วคิดว่าข้าจะเป็นน้ำ หรือข้าจะเป็นศิลา ถ้าเจ้าเลือกเป็นน้ำ เจ้าจะไหลผ่านความโกรธไปโดยไม่ให้มันยึดกุมเจ้า บทที่ 4 การฝึกฝนและการเรียนรู้ เสี่ยวหานเริ่มฝึกฝนตามคำสอนของอาจารย์ไปเหอ เขาเริ่มจากการสังเกตตัวเองเมื่อรู้สึกโกรธ และพยายามที่จะไม่ตอบโต้ในทันที แต่เขาพบว่ามันยากมาก บางครั้งเขาเผลอระเบิดอารมณ์ออกมา แต่ทุกครั้งที่เขาทำพลาด เขาก็จะกลับมาทบทวนตัวเองและพยายามใหม่ อาจารย์ไปเห็นความมุ่งมั่นของเสี่ยวหาน จึงให้คำแนะนำเพิ่มเติมว่า การเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องใช้เวลาและความอดทน อย่าท้อแท้ เมื่อทำผิดพลาด จงมองความผิดพลาดเป็นบทเรียนและพยายามต่อไป บทที่ 5 การเปลี่ยนแปลงของเสี่ยวหาน เสี่ยวหานไม่เคยหยุดพยายามเขาฝึกฝน การควบคุมอารมณ์ของตัวเองอย่างต่อเนื่อง และค่อยๆพัฒนาความเข้าใจในธรรมชาติของความโกรธ เขาเริ่มสังเกตเห็นว่าความโกรธมักจะเกิดขึ้นเมื่อเขาคาดหวังสิ่งต่างๆที่ไม่ได้เป็นไปตามที่เขาต้องการ เมื่อเขาเข้าใจเช่นนี้ เขาก็เริ่มที่จะปล่อยวางความคาดหวัง และยอมรับความเป็นจริงมากขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปผู้คนรอบข้างเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของเสี่ยวหาน เขากลายเป็นคนสุขุมขึ้นไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์เหมือนก่อน และสามารถรับมือกับสถานการณ์ยากลำบากได้อย่างสงบ บทสรุปน้ำกับศิลา หลายปีต่อมาเสี่ยวหานกลายเป็นผู้นำที่ชาญฉลาดของหมู่บ้าน ผู้คนเคารพนับถือเขา เพราะเขาเรียนรู้ที่จะเป็นน้ำแทนที่จะเป็นศิลา ข้อคิดจากนิทาน อย่าปล่อยให้ความโกรธควบคุมเรา การตอบสนองต่ออารมณ์ทันที อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เราเสียใจในภายหลัง จงเป็นเหมือนน้ำ อ่อนโยนยืดหยุ่น และรู้จักปล่อยวางความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ใช่การต่อต้าน แต่คือการไหลไปตามสถานการณ์อย่างชาญฉลาด เวลาและความอดทนสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง แม้สิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดก็สามารถถูกเปลี่ยนแปลงได้ หากเรามีความอดทนและเข้าใจธรรมชาติของมัน การเรียนรู้และการฝึกฝนเป็นสิ่งสำคัญ การเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องใช้เวลาและความพยายาม อย่าท้อแท้เมื่อทำผิดพลาด การยอมรับความเป็นจริง ความโกรธมักจะเกิดขึ้นเมื่อเราคาดหวังสิ่งต่างๆที่ไม่ได้เป็นไปตามที่ต้องการ การปล่อยวางความคาดหวังจะช่วยลดความโกรธได้ เงาแห่งขุนเขา บทที่ 1 การเดินทางของหลี่ยุนเฉียว ในยุคที่แคว้นต่างๆยังไม่รวมกันเป็นปึกแผ่น มีเมืองเล็กๆอันเงียบสงบตั้งอยู่ ณ เชิงขุนเขาหลงชิงขุนเขาที่สูงตระหง่านเสียดฟ้า ราวกับเป็นประตูเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และสวงสวรรค์ ผู้คนในเมืองนี้เชื่อกันว่า ผู้ใดก็ตามที่สามารถปีนขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุดของขุนเขาหลงชิงได้ ผู้นั้นจะได้รับปัญญาอันล้ำเลิศ และสามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกได้อย่างทะลุปรุโปร่ง หลี่ยุนเฉียวหนุ่มน้อยผู้เปี่ยมไปด้วยความใฝ่รู้ เติบโตมาพร้อมกับเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับขุนเขาหลงชิง เขาใฝ่ฝันที่จะเป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ และแสวงหาหนทางแห่งสัจธรรมของชีวิต วันหนึ่ง เมื่อเขาคิดว่าตนเองมีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจแล้ว เขาจึงออกเดินทางเพียงลำพัง เพื่อพิชิตยอดเขาหลงชิงอันแสนท้าทาย บทที่ 2 เงาแห่งขุนเขา ยิ่งหลี่ยุนเฉียวเดินทางเข้าใกล้ขุนเขาหลงชิงมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งรู้สึกว่ามันสูงใหญ่เกินกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ ระหว่างทางที่เขาปีนป่ายขึ้นไป เขาได้พบกับชาวบ้านมากมาย บางคนเคยพยายามที่จะปีนขึ้นไปถึงจุดสูงสุด แต่ก็ต้องยอมแพ้และกลับลงมากลางทาง บ้างก็เตือนเขาด้วยความเป็นห่วงว่า เจ้าหนุ่มอย่าเสียเวลาปีนขึ้นไปเลย ไม่มีผู้ใดสามารถพิชิตยอดเขาหลงชิงได้สำเร็จหรอก แต่หลี่ยุนเฉียวก็หาได้ใส่ใจคำเตือนเหล่านั้น ไม่เขามั่นใจว่าตนเองมีความมุ่งมั่นและตั้งใจจริงมากกว่าคนอื่นๆ และเขาเชื่อว่าเขาจะแตกต่างจากคนเหล่านั้นได้ เขาก้าวเดินขึ้นไปอย่างไม่ย่อท้อ แม้หนทางจะยากลำบากเพียงใดก็ตาม ระหว่างทางขึ้น เขาหลี่ยุนเฉียว เริ่มสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่น่าประหลาดใจ นั่นคือเงาของขุนเขาหลงชิงที่ทอดยาวลงไปยังหมู่บ้านเบื้องล่าง ช่างน่าแปลก เขาคิดในใจ ยิ่งข้าปีนขึ้นไปสูงเท่าไหร่ เงาของภูเขากลับยิ่งทอดยาวขึ้นไปอีก บทที่ 3 ชายชรา บนชะง่อนหิน เมื่อเดินทางขึ้นมาได้ครึ่งทางหลี่ยุนเฉียวได้พบกับชายชราผู้หนึ่ง นั่งสงบนิ่งอยู่บนชะง่อนหิน ราวกับว่าเขากำลังรอคอยการมาเยือนของใครบางคน หนุ่มน้อย เหตุใดเจ้า จึงปีนขึ้นมาบนภูเขาสูงแห่งนี้ ชายชราเอ่ย ถามด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลและเมตตา ข้าปรารถนาที่จะไปให้ถึงจุดสูงสุดของขุนเขาหลงชิง เพื่อให้ได้มาซึ่งปัญญาอันล้ำเลิศ และมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในโลก หลี่ยุนเฉียวตอบด้วยความมุ่งมั่น ชายชราพยักหน้าอย่างช้าๆ แล้วเจ้าได้สังเกตเห็นเงาของขุนเขาบ้างหรือไม่ เห็นสิขอรับ หลี่ยุนเฉียวตอบ มันยิ่งทอดยาวขึ้นเมื่อข้าปีนขึ้นไปสูงขึ้น ชายชราหัวเราะเบาๆ ถูกต้อง แล้วเงาของขุนเขาก็เหมือนกับเงาแห่งความไม่รู้ของมนุษย์ ยิ่งเจ้าพยายามที่จะค้นหาความรู้ เจ้าก็จะพบว่าสิ่งที่เจ้ายังไม่รู้นั้นมีมากขึ้นไปอีก หลี่ยุนเฉียวขมวดคิ้วด้วยความสงสัย หมายความว่าอย่างไร หรือขอรับ ชายชรายิ้มอย่างใจดี เมื่อเจ้าคิดว่าเจ้ารู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เจ้าก็จะพบว่ายังมีอีกมากมายที่เจ้าไม่รู้ เปรียบได้กับเงาของขุนเขาที่ยิ่งสูงขึ้นไปเท่าไหร่ เงาก็ยิ่งทอดยาวมากขึ้นเท่านั้น หลี่ยุนเฉียวครุ่นคิดกับคำพูดของชายชรา แต่เขายังไม่เข้าใจความหมายของมันอย่างถ่องแท้ เขาจึงกล่าวลาชายชราและออกเดินทางต่อไป บทที่ 4 ยอดเขาที่ไม่มีวันถึง หลังจากที่หลี่ยุนเฉียวเดินทางอย่างยากลำบากและเหน็ดเหนื่อย เขาก็มาถึงจุดที่สูงที่สุด เท่าที่เขาจะสามารถปีนขึ้นไปได้ จากจุดนั้นเขาสามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่เบื้องล่างได้อย่างชัดเจน หมู่บ้านที่เคยดูยิ่งใหญ่บัดนี้กลับเล็กลงราวกับมดตัวน้อยๆ เมืองที่เคยกว้างใหญ่ไพศาลก็ดูเป็นเพียงจุดเล็กๆ บนผืนแผ่นดินอันกว้างใหญ่ แต่เมื่อเขาเงยหน้าขึ้น เขาก็ต้องตกตะลึง เมื่อเขาพบว่ายังมียอดเขาที่สูงขึ้นไปอีก เป็นไปได้อย่างไร ข้าคิดว่าที่นี่คือจุดสูงสุดของขุนเขาแล้ว เหตุใดจึงยังมีภูเขาอีกลูกที่สูงกว่านี้ หลี่ยุนเฉียวอุทานด้วยความงุนงง ขณะที่เขากำลังสับสนและไม่เข้าใจ ชายชราก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ราวกับว่าเขารู้ว่าหลี่ยุนเฉียวจะมาพบกับความจริงอันน่าตกตะลึงนี้ เจ้าได้พบเห็นอะไรบ้าง ชายชราเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่สงบ ข้าได้พบว่าต่อให้ข้าปีนขึ้นไปสูงแค่ไหน ก็ยังมีภูเขาที่สูงกว่ารอข้าอยู่เสมอ หลี่ยุนเฉียวตอบด้วยความท้อแท้ ชายชราพยักหน้า ความรู้และปัญญาก็เป็นเช่นเดียวกัน ยิ่งเจ้าคิดว่าเจ้ารู้มากขึ้นเท่าไหร่ เจ้าก็จะพบว่าสิ่งที่เจ้ายังไม่รู้นั้นมีมากขึ้นไปอีก หลี่ยุนเฉียวรู้สึกสับสนยิ่งกว่าเดิม เช่นนั้นข้าควรทำอย่างไร หรือขอรับ ข้าควรหยุดปีนเขาหรือ ชายชราส่ายหน้า หาใช่เช่นนั้น ไม่เจ้าควรปีนเขาต่อไป แต่อย่ายึดติดว่าการปีนเขาคือ การไปให้ถึงจุดสูงสุด เจ้าจงเพลิดเพลินกับการเดินทางและเรียนรู้จากมัน บทที่ 5 การเดินทางที่แท้จริง หลี่ยุนเฉียวเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะเข้าใจถึงสิ่งที่ชายชราพยายามสอนเขา เขามองลงไปยังหมู่บ้านของตนเอง เงาของขุนเขายังคงทอดยาวอยู่เช่นเดิม เขามองไปยังยอดเขาใหม่ที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้า ข้าเข้าใจแล้ว เขาพูดด้วยรอยยิ้ม จากนั้นหลี่ยุนเฉียวก็ไม่คิดถึงจุดหมายปลายทางอีกต่อไป เขายังคงเดินทางต่อไปบนขุนเขา แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้ปีนเขาเพื่อไปให้ถึงยอดเขา หากแต่เขาปีนเขาเพื่อเรียนรู้จากการเดินทางของตนเอง ข้อคิดจากนิทาน 1. ความรู้ที่แท้จริงไม่มีวันสิ้นสุด ยิ่งเราเรียนรู้มากขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งตระหนักว่าสิ่งที่เรายังไม่รู้นั้นมีมากขึ้นไปอีก 2. อย่ายึดติดกับเป้าหมาย จนลืมการเดินทาง บางครั้ง ความสุขและปัญญาไม่ได้อยู่ที่จุดหมายปลายทาง แต่อยู่ที่ระหว่างทางที่เราเดินไป 3. ไม่มีผู้ใดเป็นเจ้าของปัญญาสูงสุด แม้แต่ปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็ยังมีสิ่งที่พวกเขาไม่รู้ เราจึงควรมีความถ่อมตน และเปิดใจรับความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ นิทานปรัชญาจีน เงาในใจ ในหมู่บ้านอันเงียบสงบที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางขุนเขา มีชายหนุ่มชื่อว่า หลี่หมิง อาศัยอยู่ หลี่หมิง เป็นคนที่มีความสามารถรอบด้าน ทั้งยังเป็นคนที่มีจิตใจดีงาม แต่เขากลับเป็นคนที่ขี้กังวล และไม่มั่นใจในตัวเอง เขาชอบคิดว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่น และมักจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนรอบข้างอยู่เสมอ วันหนึ่ง หลี่หมิงได้เดินทางไปยังเมืองใหญ่เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันวาดภาพ ที่นั่นเขาได้พบกับจิตรกรชื่อดังมากมาย แต่ละคนล้วนมีฝีมือที่ยอดเยี่ยม หลี่หมิงรู้สึกประหม่า เมื่อเห็นผลงานของพวกเขา เขาคิดว่าตัวเองคงไม่มีทางสู้พวกเขาได้ และเริ่มที่จะหมดกำลังใจ ในขณะที่หลี่หมิงกำลังนั่งซึมอยู่ที่มุมหนึ่งของห้องแสดงงาน เขาก็ได้ยินเสียงของชายชราคนหนึ่งที่เดินเข้ามาทักทายเขา ชายชราคนนั้นมีชื่อว่า ท่านอาจารย์หวัง ท่านเป็นจิตรกรที่เกษียณแล้ว แต่ยังมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของความเมตตา และปรัชญาในการใช้ชีวิต หนุ่มน้อยเจ้าดูไม่ค่อยสบายใจเลยนะ ท่านอาจารย์ หวังเอ่ยถาม หลี่หมิงจึงเล่าเรื่องความกังวลและความไม่มั่นใจของตนให้ท่านอาจารย์หวังฟัง ท่านอาจารย์หวังฟังอย่างตั้งใจก่อนที่จะยิ้ม และพูดว่า ข้าเข้าใจความรู้สึกของเจ้าดี ในอดีตข้าก็เคยเป็นเหมือนเจ้า แต่ข้าได้เรียนรู้ว่า การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นนั้นไม่มีประโยชน์ สิ่งสำคัญคือการที่เราต้องรู้จักตัวเองและพัฒนาตนเองให้ดีที่สุด แต่ข้าจะทำได้อย่างไร ท่านอาจารย์ หลี่หมิงถาม เจ้าเคยเห็นเงาของตัวเองไหม ท่านอาจารย์หวังถาม เคยสิขอรับ หลี่หมิงตอบ เงาของเจ้าเป็นอย่างไร ท่านอาจารย์หวังถามต่อ เงาของข้าก็เหมือนกับตัวข้า หลี่หมิงตอบอย่างไม่แน่ใจ ใช่ เงาของเจ้าจะเปลี่ยนแปลงไปตามแสงที่ส่องมา ถ้าแสงสว่างเจ้าก็จะเห็นเงาของตัวเองชัดเจน แต่ถ้าแสงน้อยเงาของเจ้าก็จะเลือนราง ท่านอาจารย์หวังอธิบาย ข้าเข้าใจแล้วขอรับ หลี่หมิงพยักหน้า ชีวิตของคนเราก็เหมือนกับเงา เงาของเจ้าจะสวยงามได้ก็ต่อเมื่อ เจ้ามีแสงสว่างในใจ แสงสว่างนั้นก็คือความมั่นใจในตัวเอง และความเมตตาต่อผู้อื่น ถ้าเจ้ามีความมั่นใจในตัวเอง เจ้าก็จะกล้าที่จะทำในสิ่งที่เจ้าอยากทำ และถ้าเจ้ามีความเมตตาต่อผู้อื่น เจ้าก็จะได้รับความรักและความเมตตาจากผู้อื่น ท่านอาจารย์หวังกล่าว ข้าจะทำตามที่ท่านอาจารย์บอกขอรับ หลี่หมิง กล่าวด้วยความมุ่งมั่น หลังจากวันนั้น หลี่หมิงก็เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น และหันมาให้ความสนใจกับการพัฒนาตนเอง เขาฝึกฝนวาดภาพอย่างหนัก และพยายามที่จะเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆอยู่เสมอ นอกจากนี้เขายังเป็นคนที่มีน้ำใจและช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ เมื่อเวลาผ่านไป หลี่หมิงก็กลายเป็นจิตรกรที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ผลงานของเขาเป็นที่ชื่นชมของผู้คนมากมาย แต่สิ่งที่สำคัญกว่าชื่อเสียงและความสำเร็จก็คือ การที่หลี่หมิงได้ค้นพบแสงสว่างในใจของตนเอง เขากลายเป็นคนที่มีความสุขและภูมิใจในตัวเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นเป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ สิ่งสำคัญคือ การที่เราต้องรู้จักตัวเองและพัฒนาตนเองให้ดีที่สุด ความมั่นใจในตัวเองและความเมตตาต่อผู้อื่นเป็นแสงสว่างที่จะนำทางเราไปสู่ความสุขและความสำเร็จ อย่าท้อแท้กับอุปสรรคที่อยู่ตรงหน้า จงพยายามต่อไปจนกว่าจะถึงเป้าหมาย แรงบันดาลใจ นิทานเรื่องนี้เป็นแรงบันดาลใจให้เราทุกคนกล้าที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ อย่ากลัวที่จะทำในสิ่งที่เรารัก และจงเชื่อมั่นว่าเราทุกคนมีแสงสว่างในใจของตนเอง เงาสะท้อนในลำธาร บทที่ 1 การเดินทางสู่ยอดเขา ณ แคว้นฉินมีชายหนุ่มนามว่าหลี่เฉิง เขาเป็นนักดาบฝีมือเยี่ยมผู้กระหายชัยชนะ ไม่เคยพ่ายแพ้ในการประลองใดๆแม้แต่ครั้งเดียว ทว่าภายในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า แม้จะชนะคู่ต่อสู้มากมาย แต่เขากลับรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ถึงจุดสูงสุด วันหนึ่ง เขาได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับอาจารย์ไป ปราชญ์ชราผู้ทรงปัญญาผู้คนกล่าวกันว่า เขารู้แจ้งในสัจธรรมของชีวิต และสามารถชี้นำให้ผู้ที่หลงทางพบเส้นทางที่แท้จริง ข้าต้องไปหาเขา หลี่เฉิงตัดสินใจทันที เขาออกเดินทางข้ามภูเขาสูง ผ่านป่าเขาลำธาร และเส้นทางที่ขรุขระ ใช้เวลา2 วันกว่าจะไปถึงกระท่อมของอาจารย์ไป บนยอดเขา บทที่ 2 คำถามของหลี่เฉิง เมื่อไปถึงหลี่เฉิง พบกับชายชราผู้มีดวงตาลึกซึ้ง และแฝงด้วยปัญญา อาจารย์ไปนั่งสงบนิ่งอยู่ใต้ต้น สนเก่าแก่ ทอดสายตามองภูเขาเบื้องหน้า ท่านอาจารย์ไปข้ามาหาท่าน เพื่อขอคำชี้แนะ หลี่เฉิงกล่าวด้วยความเคารพ อาจารย์ไปพยักหน้า เจ้าต้องการรู้อะไรเล่า หลี่เฉิงนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะกล่าวว่า ข้าต้องการเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่เหนือผู้คน ข้าต้องทำอย่างไร อาจารย์ไปยิ้มเล็กน้อยก่อนจะลุกขึ้น จงตามข้ามา บทที่ 3 ลำธารแห่งเงาสะท้อน อาจารย์ไปพาหลี่เฉิงเดินลงจากเขาจนถึงลำธารใสที่ไหลเอื่อยๆ จงมองเงาของเจ้าบนผิวน้ำ อาจารย์กล่าว หลี่เฉิงก้มลงมองเห็นเงาตัวเองสะท้อนอยู่บนผิวน้ำอย่างชัดเจน ตอนนี้เจ้าเห็นเงาของเจ้าชัดเจนหรือไม่ เห็นขอรับ ทันใดนั้น อาจารย์ไปหยิบก้อนหิน แล้วโยนลงไปในน้ำ ผิวน้ำเกิดระลอกคลื่นเงาของหลี่เฉิงบิดเบี้ยวและสั่นไหว เจ้าคิดว่าความยิ่งใหญ่คืออะไร อาจารย์ถาม ข้าคิดว่าคือการไม่มีผู้ใดกล้าท้าทายข้า และข้าควบคุมทุกสิ่งได้ อาจารย์ไปหัวเราะเบาๆ แต่เจ้าเห็นหรือไม่ว่าเงาของเจ้าถูกทำให้สั่นไหว เพียงเพราะก้อนหินเล็กๆ หลี่เฉิงขมวดคิ้ว ข้าไม่เข้าใจ บทที่ 4 การทดสอบแห่งความสงบ อาจารย์ไปเอื้อมมือ ไปตักน้ำจากลำธารใส่ขันไม้ไผ่ แล้วปล่อยให้น้ำค่อยๆสงบลง จงสังเกตขันน้ำนี้ หากไม่มีอะไรรบกวนน้ำจะสะท้อนภาพอย่างชัดเจน แต่ถ้ามีสิ่งใดมากระทบเงาจะสั่นไหวและบิดเบือน แล้วมันเกี่ยวกับข้าอย่างไร หลี่เฉิงถามด้วยความสงสัย จิตใจของเจ้าก็เช่นกัน หากเจ้าถูกกระทบด้วยคำพูดของผู้อื่น ความโกรธ ความอิจฉา หรือความปรารถนา เจ้าจะไม่มีวันมองเห็นตัวตนที่แท้จริงของเจ้าได้ หลี่เฉิงนิ่งเงียบเริ่มเข้าใจสิ่งที่อาจารย์พยายามบอก จงเป็นเช่น น้ำในขันนี้ หากใจเจ้าสงบไม่ว่าใครจะโยนหินลงมาคลื่น จะมีอยู่ชั่วขณะหนึ่ง แล้วมันจะกลับมาใสดังเดิม บทที่ 5 การเปลี่ยนแปลงของหลี่เฉิง หลี่เฉิงใช้เวลาหลายวันอยู่ที่กระท่อมของอาจารย์ไป เขาฝึกสมาธิเรียนรู้ที่จะควบคุมจิตใจของตนเอง และเริ่มเข้าใจว่าความยิ่งใหญ่มิใช่การควบคุมผู้อื่น แต่เป็นการควบคุมตนเอง ข้าคิดว่าความยิ่งใหญ่คือการเอาชนะผู้อื่น แต่แท้จริงแล้วมันคือการเอาชนะจิตใจของตนเอง หลี่เฉิงพึมพำกับตนเอง วันต่อมา ขณะที่หลี่เฉิงกำลังนั่งสมาธิอยู่ริมลำธาร เขาได้ยินเสียงร้องของสัตว์ตัวหนึ่ง เมื่อเดินเข้าไปดูเขาพบว่ามันเป็นนกตัวหนึ่งที่ติดกับดักของพราน หลี่เฉิงช่วยมันออกมาจากกับดัก และดูแลมันกระทั่งมันหายดี และบินกลับคืนสู่ท้องฟ้าไป เหตุการณ์นี้ทำให้หลี่เฉิงเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ความเมตตาและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ก็เป็นส่วนหนึ่งของความยิ่งใหญ่เช่นกัน บทที่ 6 การอำลาและสัจธรรมสุดท้าย เมื่อเวลาผ่านไปหลี่เฉิงตัดสินใจลงจากเขาเพื่อกลับไปยังโลกภายนอก ขอบพระคุณท่านอาจารย์ ข้าได้เรียนรู้สิ่งที่ข้าตามมาหามาตลอด อาจารย์ไปพยักหน้า จงจำไว้ว่าน้ำที่นิ่งจะสะท้อนเงาที่แท้จริงของมัน เจ้าจงรักษาจิตใจให้สงบ แล้วเจ้าจะมองเห็นตัวเองอย่างแท้จริง หลี่เฉิงค้อมศีรษะลาจากอาจารย์ไป และเดินลงจากเขาไปด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสงบและปัญญา ระหว่างทางที่เดินทางกลับหลี่เฉิงได้พบกับชาวบ้านที่กำลังเดือดร้อน เขาจึงช่วยเหลือพวกเขาด้วยความเต็มใจ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ เมื่อกลับมาถึงบ้านหลี่เฉิงได้กลายเป็นคนที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เขาไม่ได้มุ่งแสวงหาชื่อเสียง หรือความยิ่งใหญ่อีกต่อไป แต่เขาใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น และแบ่งปันความรู้ที่เขาได้เรียนรู้มาให้กับผู้ที่ต้องการ ท้ายที่สุดแล้ว เรื่องราวของหลี่เฉิงได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย เขาได้รับการยกย่องให้เป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่เพราะความสามารถในการต่อสู้ที่เหนือกว่าใคร แต่เป็นเพราะจิตใจที่งดงาม และความเมตตาที่เขามีต่อเพื่อนมนุษย์ ผู้คนต่างจดจำคำสอนของอาจารย์ไปที่ว่า น้ำที่นิ่งจะสะท้อนเงาที่แท้จริงของมัน และพยายามที่จะฝึกฝนจิตใจของตนให้สงบ เพื่อที่จะได้มองเห็นตัวตนที่แท้จริงของตนเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การเอาชนะผู้อื่น แต่อยู่ที่การเอาชนะใจตนเอง และการทำความดีเพื่อผู้อื่น ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ถ้าถูกใจยังไง รบกวนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สัก3ไลค์ก็ชื่นใจแล้วค่ะ ถ้ากดติดตามด้วยจะปลื้มใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ